สวัสดีครับพี่น้องพบกับตั๋นอรรถพลลำเพลิน Official ครับพี่น้องครับแม่บีสวัสดีครับ อันนี้ครับ นำหาบังไฟครับ
โอ้สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่ออมแอมครับสวัสดีครับ สวัสดีพ่อโอด้วยครับสวัสดีรอบที่
อีกรอบ
แปดร้อยครับ อันไหนพ่อ ก็เดี๋ยวมาลีกินเขาอยู่พี่ วายุพอหลอดเสียไปไหน
มามามา ได้เวลาแล้ว
ฮะ
ได้เวลาแล้ว
เดี๋ยวเวลาแล้ว
มัน
ปกติสิเห็นอยู่แต่แถว รถไอ้ที่เป็นว่า
งาน
อายุลีมาลีกินเขาวครับพี่น้อง
ตะวันรีอันตั้งคลิป
เห็นปะ
วันนี้มารี
ลีกินเขาว เมื่อมือเมื่อมือคือเก่าครับพี่น้อง
มือเรา
แต่ละมือนะครับ
ทำไทยคลิปแล้ว
แนวมันแนวมันอันนี้เนาะ
อืม
ยังบ่เปิดวงเนาะมันก็จังซี่แหละซุมือซุมือ
ทำไทยคลิป ยังไงยังว่า เปิดวงนี่ นี่เวลาไทยคลิปว่ายังวะ อืมอันนี้มาก็จริงใจ
ไม่ยัง
สตอ
โอ้ <laughs> พามได้แล้วดอกนึง สวัสดีพ่อโจอีกครับครับสวัสดีครับสวัสดีอีกรอบครับพ่อครับ มานั่งเฝ้าพ่อหลอดกินข้าวครับ
เรื่องแซ่บไหม ครับผม
ผู้ตาดีๆอ่านเบิ่งเนี่ยว่า
แล้วเนี่ย
ผู้รับผู้ใด
ผู้รับบอก
อืม
สุ ลุกีฬา โอ้คือกระโทก
สุจิรา
เดี๋ยวมันสีได้เนาะ สวัสดีครับแม่
พัสดุมากกว่าจัน
อันนี้อันนี้เขาเอิ้นไม่อันไม่ใน
พัสดุจันมากกว่า
มากบ่จริงใจ
พัสดุมากกว่าวะ
คือว่าจะ
มันสตอ
บ่อืมสั่งไว้จะโดนเลย
จบบ่
จันสร้างอย่าง
สตอ
สตรอเบอรี่บ้านเฮาเนี่ย
โอ้
บักสตอใช่ไหม
แม่นบ่
บ้านเฮาบ่มีสตรอเบอรี่
บ่ บ่ว่าเจ้าบ้านผมเอิ้นบักเหี่ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บักลิ้นฟ้าบ่
โอ้ยตบเลยว่ะ
มีแต่สตอเบอร์ลับ
ไม่มีสตรอเบอรี่
ไม่มีสตรอเบอรี่มี
มากระเสกยาก
แต่สตอเบอรับ
บักเกษตรบ่ว่าบ้านบ้านผมเอิ้นอิหยังวะ
สามแล้วข้อสองแล้วคนชื่อผมเลย
เรามาดูพี่ปันปันแต่งหน้า ครับ เตรียมถ่าย เอ็ม วี เพลง ลำเพลินไอดอลโชว์ อะไรครับเนี่ย มันมีหมองครับแต่ว่ามันบ่ติดครับ เดี๋ยวผมเบิ่งก่อน ขออนุญาตเปิดไฟนะครับ อ้าวปิดไฟตัวนี้อ๋อปิดตัวนี้โอ้แสดงว่ามันอันนี้แล้วมันหมดวาระแล้ว นี่ครับพ่อโจครับเปลี่ยนนะเด้อครับ นี่ครับ <laughs> นะครับอีกหลอดหนึงครับพ่อครับ นี่ครับ
เนี่ยนอนดี
คันใดมาเบิ่ง มัน
เนี่ยนอนดีว่ะ
เอากันอันไหนเสียหายเขาก็ต้องแจ้งกันเนาะ นี่ครับหลอดนี่
ทำเบียดแล้วครับตอนนี้
หลอดนี่นะครับ <laughs> สองหลอดครับ สวัสดีครับ เป็นตัด เป็นตลับครับ
เออเห็นผู้สาวอ่ะ
ฮะ
เห็นผู้สาวอ่ะ
เอา ก็ธรรมดา
ไปใส่บัตรร้องเพลงเนาะ
อันไหนนะ
เพราะมันเล่นตัวมันพออยู่เนาะ ติดหูของแม่แม่เปิดไฟหลอดนี่ให้แน่จ้ะ
บรรยากาศอยู่
มันอยู่ตรงใด
ทงไห่ทงนาครับพี่น้องครับโอ้ขึ้นฮอดบ้านดีครับ
เนี่ยจ้ะ ของแต่งหน้า
ขึ้นฮอดบ้านเถอะเนาะ
นี่เดี๋ยวของอีแจ๊บเดี๋ยว
ว่าว่าสิได้การบ่นะ
หยังอีก
อยากสิได้ มักอยู่เด้ มักอยู่เด้มักสาวเข้าไปครับ
โอ้ยคำมากก็มืดโหลด
สามที่ผาคน ไม่ได้ผาต้อง
โอ้ยคำมากก็มืดโหลด <laughs> โอ้ยเนาะ อุ่นครับไฟโอ้ยพี่น้องเอ้ยไฟมาแล้ว
ไฟไปหาไฟบ่
พาพี่น้องไปเบิ่งไฟยามคืนก่อน
แย่นไปหาไฟ
ลำเพลิน อุ่นครับพี่น้องโยบหยาบโยบหยาบโยบหยาบ พี่น้องเลาะเบิ่งคือเก่าครับพี่น้องครับเดี๋ยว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 ไปสายน่ะไปสายนั่น เมื่อเฮ็ดหยัง ฮะ อยู่เรียนกันก่อนบ่
โอ้ยไอ้ไปต้องไปเอาลูกเอาเจ็ดแนวกินให้ลูกกินอีกแม่น
แม่นบ่ มื้อเอาพินมาเนี่ยบอกพ่อขอพินมาเล่นแหน่
นะ เอาแค่ดีกว่าล่ะมันยาก
ฮะ
มันสิยาก
แม่นดังเจ้าขี้คร้านก็ฮู้อยู่ดอก
ไปไสมาไส
บ่ใช่ว่าถ่ายคลิป
เมื่อมันได้ยี่สิบคลิปหรือติมื้อนี้
ฮะบ่ฮอดบ้ามัน
ครับพี่น้องฝากช่องน้ำเนยกันแล้วกันครับช่องแซมระเบิด
น่ะอีกแล้ว
Official เด้อพี่น้องเด้อ
นี่ ข้อย
หกร้อยแล้วครับพี่น้องผมว่ายังสามร้อยอยู่มั้งมื้อนี้หกร้อยแล้ว
น่ะ
ครับโอ้ดีใจหลายพี่น้อง
ข้อยบอกให้เจ้าลงคลิปดู๋
ลงแล้วมันลงสามคลิปแล้ว
ๆมันข้อยลงมือละสิบคลิปเต็มแม็กซุมื้อซุมื้อซุมื้อ
น้อยโทรศัพท์ไอ้มันถูกมัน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 ฮ้อนไหมมันลงเวลาลง
ของข่อยฮ้อนวือๆข่อยก็ยังอุตส่าห์ถ่ายเอา
แม่น อยากได้เครื่องใหม่อยู่บ่ทันมีเงิน
เปิดวงนี่ละอ้ายเบิ่ง
ฮะ
เอาสิบหกเลยเฮา
เปิดวง
สิบหก Pro Max
เอาเงินมาได้ไส
มันมีอยู่หั่นล่ะเก็บเอา เดินทางปลอดภัยครับ
ครับโอเคเงินพอกัน
ขาตั้ง ขาตั้ง
ค่าตังค์อยู่ไสไหนค่าตังค์อ่ะ อ๋อ
ครับพี่น้อง <laughs> ไอ้ทรายครับผู้ใดถามหาไอ้แซม อยู่นำกันคือเก่าครับบ่ได้ไปไสเนาะ ผู้ลางคน ถามว่าพี่แซมไปไหนพะนะคือบ่ค่อยเห็นนะ ก็อยู่นำกันนี่แหละครับ แต่ว่า ต่างคนต่างมีช่องนะครับบ่คือช่วงนี้ก็สิอยู่นำกันดุแน่แต่ว่าช่วงมาอยู่วงไงเราก็ต้องอยู่นำคนหลากหลาย ก็อาจสิบ่ได้เพราะตอนนี้ผมก็มาอยู่โดมครับตอนแรกก็อยู่บ้านเรานั่นแหละแต่ว่า เนื่องจากระยะเวลาการซ้อมคือว่าผมก็มีโชว์หลายกว่าเรา ก็ต่างคนก็ต่างมีเวลา ส่วนตัวนะครับก็เลย ว่าบ่ค่อยได้อยู่นำกันนะครับ พี่น้องครับ คือสิเข้าใจเนาะครับ เอาเบิ่ง อุ้ยพี่น้องครับ ทุกคนนะ พี่น้อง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  อันนี้ยังบ่เปิดไฟเลยครับอันนี้แค่จอ แอล อี ดี ครับอันนี้แค่จอ แอล อี ดี นะครับพี่น้องครับ
หรือก่อนวันเปิดวงวันมีวัวเพิ่มอีกตัว
อันนี้แค่จอ แอล อี ดี ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมถ่ายแล้วคลิปนี้ผมก็จะได้ไปอาบน้ำแล้ว เตรียมมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งสละละ มันถ่ายบ่ได้เดี๋ยวผมก็สิมาไลฟ์สดนะครับบางเทื่อ ต้องเบิ่งนะครับ มาถามนางเอกเข้าอีกจักหน่อยกันนะ สวัสดีพ่อหลีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่ส้มป๊อก
นี่ดังใหญ่แล้วนะเราอ่ะ
นะครับ ดังใหญ่อะไรนี่ดังดังปึงดังไม่ได้ใหญ่ดังมันปึงฮะ
ตันนี่กะ ตันนี่กะว่าสิเอาอันมือนึงนี่ยี่สิบคลิปคุณบอกค่ะ
อ่า โอ้
บ่ฮอดบ่ฮอดมันลงในมือละสิบคลิปครับ
สวัสดีบรรดา ยูทูบเบอร์ทุกคนนะคะ
สวัสดีครับลังสีมัน
โอ้ต่อแถวกันมาครับต่อแถวกันมา
สวัสดีค่ะ
Official ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีพี่ซันเดย์ด้วยครับสวัสดี
อันนี้ อันนี้เตรียมขึ้นเวทีบอกเตรียมไทยพี่
สวัสดีครับสวัสดีพี่ขวัญด้วยครับ
บรรดายูทูบเบอร์นะคะ
สวัสดีพี่ฟุกครับ
ทุกท่านด้วยกันนะครับสำหรับ
เอาผู้ใดมานำกลเหรอ
วันนี้เราอยู่ใน
ระวังรถระวังรถ
เหยียบเด้อ
รถเขาสิ
อันนี้พระเอกนางจีนมากเลยเนี่ย
ไอ้ฟุก
ลำเพลิน Official ครับผม
ไอ้ฟุก ผู้ใดมานำกลเจ้าเหรอ
ธิดาลำเพลิน Official ฝากด้วยนะคะพี่น้องออนธิดาลำเพลิน Official
เอา ว่าไงนี่เอาผู้ใดมานั่นบอกบอดไป แล้วขึ้นข้อเจ้านั่น
ผู้ใด
เอาไอ้ฟุกอีหลีได้นั่น
ผู้ใด
ขี้ข้ออยู่นั่น
ว้าวไปทั่ว ซึ่งนี่ร้อนนี่ ผู้ใดว่าคีข้อน่ะ
ครับสำหรับคลิปนี้ครับก็ไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับเดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะสุดท้ายนี้ ฝากทุกท่านให้กำลังใจพวกเราเนาะกันแล้วกันครับสำหรับวันที่ยี่สิบสามนี้ครับเปิดวงสาวน้อยเพชรแพงครับ พบกับข้อมูลข้อมูลกับเราทีมงานสาวน้อยเพชรแพงได้นะครับวันที่ยี่สิบสามนี้หรือผู้ใดมาผู้ใดนะครับสามารถ ซื้อบัตรกลุ่มปิดไลฟ์สดได้นะครับสำหรับคลิปนี้ไว้เช่นนี้ซะก่อนสุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์บวกแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อจะได้ติดตามคลิปใหม่ๆของตั๋นอรรถพลลำเพลิน Official ครับสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับบ๊ายบาย